มาไปกันต่อเลยจ้า หลังจากที่เราลงหินแล้ว เราก็สิไปเอาทรายมาลงกันต่อค่ะ ส่ำซามีงานเราก็ต้องฟ้าวกอบโกยเอาก่อนค่ะ หน้าฝนงานก็บ่ได้หลายปานใด เพราะว่ารถเราลงบ่อลงหม้องเฮ็ดงานบ่ได้ มื้อนี้เราก็สิเอาพี่ใหญ่ไปก่อนค่ะ คันนั้นหลังจากที่เราลงหินรถสุดท้ายแล้ว แป๊บน้ำมันเบรกแตกค่ะ ซ่อมบ่ทันได้แล้ว เราก็สิเอาคันนี้ไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันสิบ่ทัน บ่อทรายเพิ่นสิปิดก่อนค่ะ ไปค่ะ มาไปนำกันเลยจ้า เราก็สิออกเดินทางเส้นทางเก่าค่ะ ไปเอาหินอยู่ เอ้อ บ่แม่นหิน ไปเอาทรายซั้นดอก ลงแต่หินหลายก็เป็นบ้าติดหินแล้วบัดนี้ เราก็สิไปเอาทรายอยู่อำเภอศรีเชียงใหม่คือเก่าค่ะ เราก็สิมาแวะเติมน้ำมันก่อนค่ะ ศรีเชียงใหม่ตรงไปเลย เราก็สิมาแวะเติมน้ำตาลเข้าเส้นเลือดก่อนค่ะ สิมาแวะซื้อน้ำหวานร้านเพื่อนสาวค่ะ เพื่อนสาวเฮ็ดงานนำกัน แต่กี้เฮ็ดงานธนาคารนำกันค่ะ ก็พากันออกมาเฮ็ดธุรกิจส่วนตัว นี่นางก็สิเป็นร้านชากาแฟอาหารตามสั่ง ตำบักหุ่ง บักหอยค่ะ ยามมื้อแลงก็สิมีหมูกระทะแล้วก็น้ำเก๊กฮวยเย็นเย็นค่ะ นี่เราก็ได้มาแล้ว เติมน้ำตาลเข้าเส้นเลือดของคำแพงก็สิเป็นชาเขียวปั่นค่ะ ส่วนของศิริก็สิเป็นชาไทยหวานกะเทินค่ะ เป็นหยังคือว่าหวานกะเทิน คือจั่งน้ำเชื่อมเพิ่นใส่ห้าสิบ เราก็สิใส่แค่ยี่สิบแปดจั่งซี้นะ กินบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นอีกแล้ว ร้านเพื่อนสาวก็สิชื่อ A Day of Happiness ค่ะ เสิร์ชเบิ่งใน Google เลยค่ะ ปักหมุดไว้ก็ขึ้นคือกัน เราก็มาฮอดหม้องเอาทรายแล้ว เราก็สิมา อ่า สั่ง สั่งทรายก่อนค่ะ สั่งทรายจ่ายเงินอยู่หม้องนี้ นี่อ้ายเลาก็สิเขียนบิลให้ค่ะ หลังจากจ่ายเงินสั่งของเรียบร้อย เราก็สิได้บิลมา เราก็สิไปเอาทรายกันเลยค่ะ นี่อ้ายเลาก็เตรียมพร้อมตักแล้ว เราก็จะมีหลีกทางให้พี่ใหญ่รถพ่วงเพิ่นไปก่อนค่ะ เพราะว่าเพิ่นมาก่อนเราก็ให้เพิ่นเข้าก่อนค่ะ สิไปลัดคิวเพิ่น เพิ่นถือเอา ถือค้อนมาฟาดหัวเอาบ่ไหวเดะ นี่เราก็สิมาเบิ่งเพิ่นตักทรายค่ะ ถามว่าเฮ็ดงานเมื่อยบ่ เฮ็ดงานมันก็เมื่อยค่ะ แต่บ่มีเงินมันเมื่อยกว่า มีงานเฮ็ดก็ดีกว่าบ่มีค่ะ ซุมื้อนี้อิหยังก็ต้องใช้เงิน นี่จ้ะ อ้ายเลาก็ใส่สวดจูนพูนอยู่ โอ๊ย เหี่ยบ่น้อ จ้ะ เรียบร้อยเพิ่นก็สิตบตบตบลงค่ะ นี่ พี่ใหญ่เพิ่นไปแล้วก็ฮอดคิวเราค่ะ ก็สิพาไปเบิ่งเพิ่นตักทรายค่ะ รอบนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแบบ เอช ดี เลยค่ะ ใช้คำแพง ขึ้นไปถ่ายเทิงหลังคาเลยค่ะ ไปเบิ่งเพิ่นตักทราย คำแพงเพิ่นก็บ่ได้ขัดค่ะ จัดให้ว่าแต่บอกมาอยากได้แบบใด นี่จ้ะ จุกๆไปเลย ตักแล้วก็ตบๆเกลี่ยๆเรียบร้อย เราก็เอาทรายมาส่งค่ะ ฮอดหน้างานแล้วมาเททรายให้เพิ่น ส่งงานรับตังกลับบ้านได้ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า